อีกตัวนึงออกไปข้างนอกอีกตัวนึงออกไปข้างนอก ตายหนึ่งตายหนึ่ง กระสุนปืนผมแจมปืนผมแจมปืนผมแจม
ผมกลัวโดนตึกยิงเนี่ย
สวัสดีนี้ฮามาสวัสดีทุกท่านครับผม thewebevilrock ครับแหมไม่ได้กลับมาเจอ DayZ นานเลยคิดถึงวันวานอันแสนสดใสวันที่ต้องไปนั่งเด็ดต้นแอปเปิลแทนที่จะกินลูกปืนเป็นอาหารเช้านะฮะมัน ว้าวน่าคิดถึงจริงๆและวันนี้ผมกลับมาแล้ว ก็อาจจะไม่ได้เห็นผมลง DayZ บ่อยเท่าไหร่นะเพราะว่าช่วงนี้ก็ลงแต่SCUM ใช่ไหมล่ะ แต่ช่างมันแล้วกันเดี๋ยวเอาไว้ว่างๆแล้วก็ลงอีกนั่นแหละนะ และตอนนี้เราอยู่ใน map ผมไม่รู้มันอ่านว่ายังไงนะแต่ตอนนี้เราอยู่ใกล้กับเมืองกูลัชมากที่สุดแล้วเป็นเมืองที่ผู้เล่นใหม่กับผู้เล่นหลายๆคนจะมาอยู่รวมๆกันน่าจะเป็นเมืองที่แบบ แทบจะคนเยอะไปอันดับต้นๆเลยแหละแบบสำหรับคนที่ไม่มีอาวุธหรือสำหรับคนที่เตรียมตัวก่อนที่จะไปเข้าพวกค่ายทหารไปพวก airfield อะไรพวกเนี้ยเขาก็จะมาตั้งหลักกันที่นี่ก่อนแล้วก็จะมีการแบบ ยิงปะทะของเราผู้รอดชีวิตกันเกิดขึ้นผมก็เลยคิดว่า เราน่าจะมา หาทรัพยากรที่นี่หน่อยเผื่อเราจะเจอ สิ่งของที่หลายๆคนไม่ใช้นะฮะแต่ตอนนี้คือผมต้องหามุมสูงๆเพื่อที่จะดูข้างในว่ามันจะมีหนอนหนูหรือตัวแมลงสาบอะไรวิ่งกันอยู่หรือเปล่า โอ้ เสียงปืนดังรั่นเลย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ผมไม่มี snipe ด้วยสิ มัน ไอเชี่ยผมก็อยากจะลองทำอะไรที่มันแบบ ผมแทบจะไม่ค่อยทำใน DayZ คือการเล่น snipe นะฮะเพราะว่า ผมว่าผมยิง snipe ใน Unturned bad แล้วนะ มาใน DayZ นี่ผม ยิง bad กว่าอีกอะต้นไม้อะไรวะเนี่ย ประหยัด stamina ไว้หน่อยครับ เพราะว่าเราไม่ค่อยจะมีแรงนะของเราเยอะมากเต็มตัว โอ้มีผู้ชายคนหนึ่งด้านล่างตีนเขา ผมคิดว่าเขากำลังจะเข้าเมืองนะ อาจจะเป็นผู้เล่นใหม่ แต่ก็ไม่ประมาทครับเขาอาจจะมีอาวุธที่สามารถ drop หัวเราได้ เราจะทำการเผด็จศึกเขาแบบคมๆ โอ้ย เสียงแม่งโคตรลั่นเลย G36 ตั้งแต่ผมเล่นมาผมรู้สึกว่า G36 เนี่ย มันดูดุดัน มันดูลั่นแรงกว่า M4 ยังไงไม่รู้แฮะ ถึงแม้ว่ามันใช้ลูก5เหมือนกันก็เถอะ โอเค เดี๋ยวผมจะ drop ของไว้ก่อนเผื่อว่าเราอาจจะโดนซ้อนแผนทีหนึ่งกลัวแม่งช้อน กลัวแม่งมีเพื่อนมาช้อนแกงกูนั่นแหละ เดี๋ยวเราจะ เอาให้ชัวร์ก่อนว่าไม่มีหมาตัวไหนหรือแมลงสาบแถวๆนี้นะฮะ โอเค อีกอย่างหนึ่งเราเพิ่ม stamina ด้วย เพราะว่าของเต็มตัวแล้วมันทำให้ stamina เราจำกัดลงนะ เหนื่อยไวขึ้น ผมว่าความคิดที่ดีที่สุดก็ควรจะ drop ของทิ้งไว้ก่อนนั่นแหละ ไหนดูซี่หนูแกมีอะไรดี ซ้ำสก่อนหนึ่งศพ กฎข้อที่2ของโลกซอมบี้แลนด์มันต้องซ้ำหรือกฎข้อที่3โอเคเขามีอาหารไม้ขีดไฟและของที่ใช้ทำเต็นท์โอ้ถือว่าได้อยู่นะ อย่างน้อยก็ทำให้เรามีกินมีใช้ไปได้หลายมื้อเลยอะกระเป๋า damage โอเคกระเป๋าเราใหญ่กว่า หมดแล้วเหรอวะเนี่ย โอเคแต่เราไม่เหลืออะไรให้เลยดีกว่า เพราะว่า หยิบอะไรได้ก็หยิบกลับ แล้วค่อยไปเจียของเอาข้างบน สถานการณ์ตอนนี้คือปืนเรามันลั่นเกินอะ G36 ลั่นป่า ผมกลัวคนแม่งมันจะแบบโถมเข้ามาอะไรเงี้ย อันตรายมากนะฮะสำหรับปืนที่ไม่เก็บเสียงแล้ว จริงๆผมควรจะบอกว่าผมน่าจะไปหาของก่อนค่อยมานั่งอัดอีกทีนึง แต่แบบ ทันทีที่ผมกลับมาจากการ farming ผมคิดว่าในเมืองเนี่ยมีคนมาอีกแล้วนะฮะ ก็ไม่แปลกสำหรับเมืองอะไรที่มันจะเป็นเขาเรียกว่าจุดฟาร์มอะนะ มันก็คงไม่น่าแปลกใจหรอกที่จะมีเด็ก newbie เดินผ่านไปผ่านมา โดยที่เขาเรียกว่าอะไรไง คือผมไม่ได้เห็นแค่ newbie ไง ที่ผมกำลังจะบอกก็คือ ผมเห็นตี้ใหญ่ผ่านมาแบบตี้หนึ่งมีไม่ต่ำกว่า4คนได้อะหลายรอบมากอะนะ แต่จะถามว่าผม fight ไหมผมไม่ fight อะ ไม่มีคนบ้าที่วิ่งหอบขนาดนี้คิดอยากจะ fight กับคน4คนหรอก มันไม่ไหว โอเคผมจะทำการ drop ของไว้ก่อนละกันเผื่อเหตุฉุกเฉินถ้าเกิดว่าเราตายหรืออะไรเราจะได้มีของสำรองใช้มันเป็นเขาเรียกว่า หลักสูตรพื้นฐานของการเล่นของผมเลยก็ว่าได้นะผมไม่ยอมจะเสียหมดทุกอย่าง ไม่อยากจะเอาทุกอย่างที่มีมาแลกอะไรกับ คนเพียงหนึ่งคนนะเผลอๆอะไรเกิดขึ้นได้ผมกลัวว่าคนที่อยู่ข้างในแม่งอาจจะซัดปืนพกเม็ดเดียวเข้าเบ้าตาผมแล้วผมก็ตายไปเลยอะไรเงี้ยเสียวไม่ได้ไม่ได้ ตอนนี้ drop ได้ drop ไปก่อน โอ้จะว่าไป smoke เราก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เก็บมาจนเต็มตัว ทั้งยาทั้งผ้าพันแผลอีก โอเค ได้เวลาซุ่มพุ่ม รอบนี้ G36 ผมมี scope แล้วนะฮะ scope ระยะไกลบวกกับ red dot ที่ติดอยู่บนหัว บอกเลยว่ากล้อง relax อันนี้นี่ระยะไกลก็ดีระยะใกล้ก็ดี โอเค ผมจะส่องจากที่สูงตามฉบับ Sniper Elite นั่นไงอุ้ยเจอพอดีด้วย เดี๋ยวผมหาที่ใกล้กว่านี้ก่อน เดี๋ยวเราจะมาซุ่มพุ่มกัน ผีไล่ไปอยู่ฮะ เขาใกล้กว่านี้หน่อย ระยะยิงมันยังไม่ค่อยได้ครับผมไม่เก่ง เดี๋ยวรอการเคลื่อนไหวให้มันวิ่งเข้าเขาเรียกว่ารอให้มันวิ่งเข้า scope เราวิธีระยะยิงผมจะไม่ลากเป้าตามนะ เพราะผมลากเป้าไม่โดนอยู่แล้ว มาสิหนู ผีไล่ใครชั้นหนึ่งวะ มาหน่อย เฮ้ย แถวแล้ว โอ้สุดท้ายก็โดนว้าว ยิงอัด2เม็ดติดอะโดนได้ไงไม่รู้ มาได้เวลาเคลียร์ของภาวนาไว้ในใจว่าไม่มีแรดตัวไหนวิ่งเข้าไปในตึกตำรวจแล้วก็รูดปืนมายิงเราต่อนะ เพราะตอนนี้ปืนที่ผมจะใช้เข้าชาร์จนี่คือแบบ.380 ACP อะ มันคงจะไม่ work เท่าไหร่ถ้าเจอคนชุดเกราะหนานะ โอเค ไอ้ผีไปไกลไปไกล ผมไม่อยากให้ มีผีตัวอื่น alert แน่เพราะผมไม่มีอาวุธตี ผมจะต้องอ้อมเข้า มันยังตามมาอยู่เว้ย เอามีดจิ้มลิ้มกูไป กินมีดจิ้มลิ้มกูซะไอ้ผีชั่วออกไปจากมือของกู เจอมีดปาดเนยกูแทงมันไงล่ะ มีดปาดเนยกูคมด้วย โอเค ค่อยๆย่องไป น่ากลัวนะฮะสถานที่อย่างนี้ แม่งเนินกับเขานี่คือล้อมหมู่บ้านไว้เลยอะถ้าอยู่ที่โล่งก็คือแบบ โดนดักซุ่มแน่นอนอะ โอเคเราใกล้จะถึง เขาเรียก danger zone ผมบอกเลยโรงตำรวจนี่คือแบบจุดเขาเรียกว่ามันเหมือนกับจุดพักใจอะ มึงพร้อมจะเจอทุกอย่างในที่โรงตำรวจอะ โอเคปะ ผีเห็นเราละ juke master คือสิ่งที่เรียก ความสนใจได้ดี ปึ๊บ ประตูหลัง ผีสองตัว Let's fucking go ไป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 อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาโอ้โห โอ้โหจุกหลบไปหลบไปหลบไปเฮ้ยมันตบกูไอ้เหี้ยเข้ามาได้ไงวะเนี่ยยิง อุ้ย ตายดิ โอ้ยิงไม่โดนยิงไม่โดน เปลืองกระสุนเปลืองกระสุนชิบหายเปิดประตูก๊กก๊กก๊ก โอเค เจ็บ เฮ้ยติดอะไรวะกระสุนเรายังเหลืออยู่โอเคโอเค ค่อยๆสีเขียวไปทีละห้อง Come on boy ฮึบ โอเค อุ้ยเหี้ยแม่มึง มีขบวนดักเราอยู่หนึ่งตัว เห็นปืนละ โหลดกระสุน นี่แหละครับรสชาติของการผจญภัย แล้วคุณคิดว่าหลังจากที่จบศึกครั้งนี้แล้วผมจะไปทำอะไรต่อ ใช่แล้วครับมันง่ายนิดเดียวที่จะเดานั่นก็คือ โอ้ยเมื่อไหร่จะถึงแคมป์วะไอ้เชี่ยแบกถังมาเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับสู่ วันว่างๆของชาวไร่ ผมกำลังแบกถังเพื่อจะไปหาที่ตั้งรกรากใหม่อยู่นะฮะ นี่แหละครับเซิร์ฟที่ไม่ได้มีความ เซิร์ฟที่ไม่มีเขาเรียกว่าการอำนวยความสะดวกให้เซิร์ฟนี้ไม่มีตะปูให้เราไว้สร้างพวก กล่องนะฮะเราเลยต้องไปหาพวกถังบาเรลอย่างนี้เพื่อมาไว้เก็บของ และถ้าเกิดว่าคุณเจอถังบาเรลที่อยู่ไกลจากจุดที่คุณอยู่แล้วก็ผมบอกเลยว่า คุณได้เดินนานเป็นชาติแน่นอน เฮ้ย เฮ้เฮ้เฮ้ ในที่สุด ผมค่อนข้างจะดีใจเพราะว่าตอนนี้ผมสามารถเอาถังบาเรลไปเก็บไว้ที่ที่ปลอดภัยได้แล้วมันก็ไม่ใช่ว่าที่ปลอดภัยหรอกแต่มันเป็นที่ลับตาคนเป็นที่ที่ผมคิดว่าน้อยคนจะผ่านถึงแม้ทั่ว map มันจะมีแต่คนเดินไปเดินมาเป็นหนูกะเพราก็เถอะ แต่ผมมั่นใจ ว่าที่ผมไว้กล่องอยู่นี้ไม่มีใครเจอแน่นอน และขอต้อนรับสู่หุบเขาของพรานหม่องผู้ยิ่งใหญ่และเกรียงไกรในป่าลึก ผมอยากจะตั้งชื่อภูเขานี้ว่า หม่องกับเขา 5G ผมว่ามันน่าจะเจ๋งดีนะถ้าโลกนี้ไม่มีซอมบี้และทุกคนในโลกใบนี้ ไม่ได้ถือช็อตกัน แทนที่จะถือขนมปังอะนะ โอ้โหสิ่งที่ยากที่สุดในตอนนี้คือผมจำจุดที่ผมไว้ถังไม่ได้ ผมเป็นคนความจำสั้นเพราะงั้นแล้วผมจะต้อง ไว้ในที่ที่มีเขาเรียกว่า อักขระที่ผมสามารถมองไปแล้วรู้ว่ากล่องอยู่ตรงนั้นได้ จริงๆมันก็ดูไม่ยากหรอกแค่เราต้องจำมุมองศาที่เราไว้แล้วก็ต้นไม้หรืออะไรก็ได้ที่มันเป็นแบบจุดรอบข้าง และเชื่อไหมว่าผมเดินหลงบ่อยมาก <laughs> ผมน่าจะเป็น player DayZ คนเดียวที่เล่นได้โง่ที่สุดตั้งแต่เคยมีมาแล้วเอ้ยตรงนี้ป่าวะเอ้ย เจอ นี่ก็คือคลังอาวุธของผม มันอาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่แต่มันก็ทำให้ผมสามารถ เอาตัวรอดได้ในระดับหนึ่งนะอุ่นใจที่มีมันนะอย่างน้อยเราตายแล้วก็ยังมี ปืนที่เหลืออยู่ โอ้จะว่าปืนเยอะเหมือนกันอยู่เนี่ย ว้าว โอ้รู้สึกกับตัวละครน่าจะหาอะไรกินหน่อยนะ ผมอยากได้ scope อันนี้นะแบบ scope นี้มีประโยชน์มากเลยอ่ะมันใช้ได้ทั้งระยะไกลระยะใกล้ มันเป็น 2 in 1 นะใครก็อยากได้ ข้อเสียคือมันไม่สามารถ quick scope ได้อะดิมันแบบมันไม่สามารถขึ้น scope แบบวุบได้ เดี๋ยวเอาเป็นว่าเราพักกันเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอกัน episode ที่ 2 ถ้ามันมีอะนะคือผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกัน <laughs> เอาเป็นว่าถ้ามีอยู่ก็จะลงให้ดูแล้วกันนะผมขอบคุณมากที่รับชมและที่ขอบคุณที่ติดตามครับ ซึ่งจริงๆบ๊ายบาย forget บ๊ายบาย